ผลไม้ไหว้เจ้า ไหว้ตรุษจีน ไหว้แล้วเฮง ไหว้แล้วปัง จะมีอะไรกันบ้าง สวัสดีค่ะ พบกับจ๋าในช่อง Chanapa Channel ค่ะ วันนี้ค่ะจ๋าจะมาพูดเกี่ยวกับ 9 ผลไม้ไหว้เจ้า ไหว้มงคลนะคะ ในการไหว้ตรุษจีนสารทจีนค่ะ พร้อมความหมายดีๆนะคะ ไหว้แล้วเฮงไหว้แล้วปังค่ะ จะมีอะไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปฟังนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะ ผลไม้มงคลในวันนี้ที่เราจะมาแนะนำค่ะ เราจะรวบรวมมาแต่ผลไม้ที่ค่อนข้างหาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าทุกตลาดต้องมี ซึ่งชาวไทยเชื้อสายจีนค่ะ จะนิยมไหว้ครั้งละ 3 ชนิด 5 ชนิด 7 ชนิด และ 9 ชนิด แต่หลักๆค่ะจะมีด้วยกัน 3 อย่างคือ ส้มกล้วยหอมและแอปเปิลแดงค่ะ ซึ่งสามารถเลือกซื้อได้ตามปริมาณที่ตัวเองต้องการได้เลยค่ะ และวันนี้เองค่ะจะมาแนะนำผลไม้ 9 ชนิดค่ะ พร้อมบอกความหมายของผลไม้แต่ละชนิดด้วยค่ะ อย่างแรกค่ะ ส้มสีทอง 2 กล้วยหอม แอปเปิ้ล องุ่น สับปะรด ลูกพลับ สาลี่ ทับทิม และแก้วมังกรค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังอย่างแรกค่ะ ส้มสีทองนะคะ ส้มในภาษาจีนค่ะ เรียกว่าไตกิ๊ก แปลความว่าโชคดี มีโชคลาภ มั่งมีมงคล ในเทศกาลตรุษจีนค่ะ นอกจากจะนิยมนำส้มมาไหว้เจ้าแล้ว ไหว้บรรพบุรุษแล้ว ชาวจีนค่ะ ยังนิยมนำส้มมาเป็นผลไม้มงคลสำหรับไปไหว้ขอพรจากผู้ใหญ่อีกด้วยค่ะ ส่วนข้อที่2ค่ะ คือกล้วย กล้วยค่ะ เป็นผลไม้ที่มีลักษณะเป็นหวีเมื่อสุกจะมีสีเหลืองทองนะคะ ซึ่งเป็นสีมงคลของชาวจีน การไหว้กล้วยหอมสื่อความหมายถึงการกวักโชคกวักลาภและการอวยพรให้ครอบครัวมีความสุข ความเจริญงอกงาม มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองไว้สืบสกุลค่ะ ชนิดต่อมาค่ะ องุ่นหรือองุ่นแดงค่ะ องุ่นแดงในภาษาแต้จิ๋วนะคะ มีความหมายว่างอกงาม เจริญรุ่งเรือง และด้วยความที่องุ่นเป็นผลไม้ที่มีลักษณะเป็นพวงจึงเปรียบเสมือนการช่วยอวยพรให้ครอบครัวมีความอบอุ่นครบถ้วนและเจริญรุ่งเรืองตลอดปีค่ะ และผลไม้ประเภทที่ 4 ค่ะ แอปเปิลแดง แอปเปิลแดงเป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่มีสีที่เป็นมงคลสำหรับชาวจีน และความหมายดีๆของการไหว้แอปเปิลก็คือการมีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และช่วยปัดเป่าโรคภัยต่างๆค่ะ และชนิดที่ 5 ค่ะก็คือสับปะรด สับปะรดในภาษาจีนจะเรียกว่าอั้งไล่ค่ะ แปลว่าการเรียกโชคลาภ อวยพรให้ลูกหลานเฮงๆ มีเงินมีทอง โชคดีตลอดปีนั่นเองค่ะ และผลไม้ชนิดที่ 6 ก็คือ แก้วมังกรค่ะ อันนี้ก็หาซื้อง่ายเช่นกันค่ะ แก้วมังกรเป็นอีกหนึ่งผลไม้นะคะ ที่มีชื่อและสีที่เป็นมงคล นั่นก็คือสีชมพูแดงนั่นเอง การไหว้แก้วมังกรจะสื่อความหมายเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ความอุดมสมบูรณ์ และการมีโชคลาภ ยิ่งถ้าเลือกแก้วมังกรนะคะ ที่เนื้อด้านในสีแดง จะยิ่งเป็นการเสริมความเฮงความปังได้อีกด้วยค่ะ และผลไม้ชนิดที่ 7 ค่ะ ก็คือสาลี่ สาลี่หรือสาลี่สีทองนะคะ เป็นผลไม้ที่เป็นที่นิยมในการนำมาไหว้ตรุษจีน สารทจีน การไหว้สาลี่จะสื่อความหมายถึงโชคดี ความมั่นคง การมีโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมานั่นเองค่ะ และผลไม้ชนิดที่ 8 ค่ะ ก็คือทับทิมนั่นเองค่ะ ทับทิมผลไม้สีแดง ซึ่งเป็นสีมงคลค่ะ มีความหมายถึงความเฮงตลอดปี มีโชคลาภ ทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จ โชคดี ร่ำรวยเงินทอง นอกจากนี้ชาวจีนยังเชื่อว่าส่วนใบและลำต้นของทับทิม จะช่วยขับไล่ภูตผีปีศาจ ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปอีกด้วยค่ะ และผลไม้ชนิดที่ 9 ค่ะ ชนิดสุดท้ายก็คือลูกพลับค่ะ ลูกพลับความหมายก็คือความมั่นคง การมีจิตใจที่แข็งแกร่ง หนักแน่น ซึ่งจะช่วยให้สามารถข้ามผ่านอุปสรรคได้เป็นอย่างดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ผลไม้ไหว้ตรุษจีนเฮงเฮงปังปัง แต่ก็ที่จะพูดถึงไม่ได้นะคะ ก็คือผลไม้ที่ห้ามนำมาไหว้ตรุษจีนค่ะ หรือห้ามนำมาไหว้เจ้า ก็คือผลไม้สีดำค่ะ หรือสีที่ไม่เป็นมงคลสำหรับชาวจีนนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นองุ่นดำหรือเชอร์รี่พันธุ์สีดำ หรือเป็นสีที่แสดงถึงความทุกข์และการไว้อาลัยค่ะ ซึ่งไม่เป็นมงคลในวันตรุษจีนหรือวันขึ้นปีใหม่ของจีนนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในส่วนนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ๋าในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะจ๋าต้องลาไปก่อนค่ะ พบกับจ๋าใหม่ในช่อง Chanapa Channel สวัสดีค่ะ